ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟเมฟขิงขิงนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับมีต้อนรับสู่รายการของมาริส gaming กันเช่นเคยนะทุกคนวันนี้มา AFK Journey กันครับผมทุกคน วันนี้นะครับจะมาเปิดตัวละครใหม่กันบ้างนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เปิดมาหลายสิบตัวหรือเปล่า ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาจัดATHALIAนะครับ หลังจากที่นั่งไตร่ตรองและคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วเนี่ย ผมว่าผมต้องจัดบ้างละ คือตรงนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเกม AFK Journey เนี่ยธีมการเล่นนะครับ มันคือการสะสมตัวละคร ถ้าเกิดคุณอยากจะขึ้นพารากอนสูงๆ คุณจะต้องดันตัวละครให้หลาย ๆ ตัวในการขึ้นพารากอนสูงนะอย่างเช่นตอนนี้ผมติดอยู่ที่พารากอนสาม ยังไปพารากอนสามไม่ได้นะครับ เราจะต้องขึ้นพารากอนสอง เอ้ยยังไปพารากอนสี่ไม่ได้ ต้องขึ้นพารากอนสามให้ถึง สิบห้า ตัวก่อน ดังนั้นเนี่ยตัวละครมันมาเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวที่ดูแล้วอาจจะได้ใช้ระยะยาวในอนาคต ดูแล้วใช้ได้ แต่ว่าไม่ได้เด่นมาก จริงๆก็เปิดได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ย ผมมองนะ ATHALIA เล่นได้อยู่ จะเปิด ATHALIA หรือจะเปิดไคลเนอาเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันเลยไคลเนอามันก็คล้ายๆกับอ่าไอตัวนี่เนาะชื่ออะไรวะ ลืมอีกแล้วไอเนี่ยคล้ายๆ
Did someone call for me?
เดลเนลนะครับ ทรงคล้ายๆกันเลยพึ่งพา ulti แต่ว่า ATHALIA นะครับเป็นตัวละครที่สาย พี วี พี เลย แล้วก็ดูทรงแล้วเล่นได้ยาวๆเหมือนกันนะ ในการใช้ พี วี พี Supreme Arena หรือว่าจะเป็นการเล่น Guild Battle นะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเราติด top ยี่สิบ อยู่แล้ว เราก็กดมาได้เพื่อที่ว่าเราจะได้มีตัวละครที่มันขึ้น Supreme สองเนี่ยเยอะ หรือ Supreme สาม เยอะนั่นเองทำให้เราดันตัว ละครได้ง่ายมากขึ้นนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดแล้วกันนะ
Tell me.
ATHALIA แล้วเดี๋ยวเราจะมา test กันด้วยนะครับว่าว่าขั้นไหนดีนะในการเล่น Arena แล้วกันนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปนะครับ ATHALIA เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้เล่น Arena เป็นหลักเลยนะครับ มันจะไม่ได้ใช้ในการตีบอสหรือว่าใช้ในการผ่านด่านเท่าไหร่เลยนะ ส่วนใหญ่ก็คือใช้ในการเล่น Arena เลยกับเล่นในนี่อ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรวะไอ faction อะนะครับ Magic Charm นั่นเองนะครับผม มาเรามาลองลุยกันเลยแล้วกันนะ ผมก็จะมีตั๋วอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม ผมก็จะเปิดลุยไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามีอ่ามีเพชรด้วยในการซื้อ ATHALIA นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวกล่องด้วยนะ กล่องที่เขาแจกครบหนึ่งปี เออ นี่ก็คือดีนะครับ ขอบคุณมากนะทุกคน <laughs> ที่ช่วยกันส่งเสียง ตอนแรกนึกว่าจะไม่แจกเลย สุดท้ายก็คือแจกเป็นโค้ดนะ แล้วก็ให้มาหนึ่งตัวในตัวแสงมืดนั่นเองนะครับ ก็ยังดีนะครับ ก็ยังดี ก็ยังดีนะครับ ไป เดี๋ยวนี้เราจะเปิดซักพารากอนเท่าไหร่ดีอะ พารากอนสองก็ได้ จริงๆได้พารากอนสามเลยนะ
In the unyielding light,
แต่พารากอนสองมันต้องอีกหก
judgment
มาเรามาลองดูก่อนแล้วกันนะว่าได้เท่าไหร่นะครับทุกคน ผมไม่ได้เปิดนานมากแล้วไง ไปลุยกันเลย ส่วนใครที่สงสัยนะครับว่า ATHALIA มันน่าเล่นไหม skill มันดียังไง แล้วก็เด่นยังไง สามารถดูได้ที่ใต้คลิปนะครับ มีทำไว้ให้คลิปก่อนหน้านะครับ วิเคราะห์ ATHALIA แล้วก็แผนแก้ทาง ATHALIA ก็คือสามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าไอการแก้ทาง ATHALIA เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันไม่ได้แก้ทางเสมอไปนะ เดี๋ยวผมให้ดูทีนึงแล้วกันนะ ว่ามีโอกาสแพ้ด้วย ถ้าเกิดเขาออก ulti ก่อนเนี่ยเราแพ้ได้เหมือนกันนะครับ สังเกตนะ ATHALIA เนี่ยยังไงก็แรงนะครับ ย้ำว่ายังไงก็แรง แรงจริง แรงจัง เดี๋ยวให้ดู นี่ มันพุ่งมาเนี่ย อ่า วันเนี้ยไอ้เนี่ยเนี่ยผมตายเลยเห็นปะเรียบร้อยเลย แล้วก็นี่ครับกลายเป็นหอก แถมโดนมัน combo กับไอ้ Black Hole นี่แรงมากเห็นไหมครับ หอกมันมาจิ้มอ่ะ หอกมันจิ้มตายอ่ะนะครับ คือถ้า ulti เขาออกก่อนแบบเมื่อกี้หอกจิ้มไอ้ตัวเทซี่ผมตายไปเลยนะ เทซี่ผมไม่สามารถพลิกเกมได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะหายตัวล่องลอยอะไรของมันนะครับ ก็ยังโดนอยู่ดีนะ เออ คือต้องบอกว่า ulti มันออกไวและ skill มันไวแล้วก็แรงนะครับ นั่นเอง ดังนั้นคือก็แก้ทางได้แต่ว่าไม่ได้แก้ทางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับสาย burst ที่บอกกันไปคลิปแล้ว มาเราเปิดกันเลยกันนะ วันนี้ผมขอไม่เกลือนะครับ ขอแบบไม่การันตีเลยสักตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลุยพร้อมกัน ห้าร้อย เม็ด ผมขอเปิดสักแค่ สามร้อย แล้วกัน ก็คือปกติมันใช้ หก ตัว แปด ตัว สิบ ตัวปะเออประมาณนั้นนะสิบ ตัว คูณอ่ะสี่สิบ สี่ร้อยอ่ะสิบ ตัวก็คือ สี่ร้อย นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่ตัวแล้วกันนะ กี่กี่โร ไปเลย ห้าหกสาม ขอจดไว้ก่อน ไม่ได้เปิดกาชานานไง มันจะลืมนะครับ มันจะลืมว่าเรามีกี่ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่า ห้าหกสาม ผมจะใช้ทั้งหมดกี่เม็ดและได้กี่ตัว มาดูความเกลือกันไปเลยครับ มา ไม่ได้เปิดนะละ ไปเลยลูกพ่อ ATHALIA ลูกพ่อมาเถอะ ไปเล่นกับดาริง เอ้ย เล่นกับดาริงได้นะ ATHALIA เออ ผมต้องบอกเลยว่าเล่นกับดาริงได้นะครับ ถ้า ulti ออกไว สิบโลแรกเกลือ เอ้ยโย่
Judgment has come. Evil shall perish.
ออกโลที่สองนะครับ ตัวแรกมาละ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งออกโลที่สอง ขอ ขอสองเลยได้ปะล่ะ กดแชร์ทีนึง ขอสองเลยได้ปะล่ะนะครับ ขอสองเลย ขอสองเลย ตัวเดียวว่ะ กดแชร์ทีนึง กดแชร์ทีนึง โอเค ได้เพชรละ ขอสองเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ สิบโลทอง ไม่มา ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ รีบร้อนเดี๋ยวเพชรหมดเร็ว คือต้องบอกเลยว่า จากที่เล่นเกมมานะครับ เกลือทุกเกมนะ ใครที่เห็นผมเล่นแล้วก็จะเห็นว่าผมเกลือเช่นกัน โลที่สองเค็ม โลที่สามเค็ม ตัวที่สองการันตีครับ
Judgment has come.
ตัวที่สองกา รันตีเรียบร้อย
Evil shall perish.
มันเท่นะ เออ มันถูกสร้างโดยเนี่ย ใช่ป่ะชื่อเลยนะ ไอเทพดูร่า เออ ถูกสร้างโดยเทพดูร่านะครับ ATHALIA เนี่ย ไป ตัวที่สามครับ สิบโลทอมเลย ATHALIA มา ATHALIA มาอยู่กับพ่อดาลิงแล้วลูก ฮึบ เอ้ยเอ้ยอืม เค็ม เค็ม เค็มชิบหาย ตัวที่สามการันตีอีกแล้ว
Judgment has come.
โอ้แม่งเอ้ย
Evil shall perish.
ขอสองตัวเหอะ ถ้าอย่างเงี้ยนะ ถ้าอย่างงี้ให้ผมสองเหอะนะ หนึ่งสองสามไป อื้อหือไอ้เวรเอ้ยตัวที่สามแล้วละ มาซื้อแพ็คกันหน่อยครับ คือแพ็คเด้งเนี่ยอย่าลืมนะ ยิ่งถ้าเป็นแพ็คแสงมืดนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อ <laughs> นะครับ เพราะว่าคุ้มค่ามาได้ทั้งไอ้ลูกบอลจุ่มอีกตัวหนึ่งเลยอะสามสิบห้าเนี่ย แล้วก็ได้อัตเรนหนึ่งตัวเลยนะครับ อันนี้คุ้ม ไปครับต่อเลย เอ้ยโอ้โห
Judgment has come. Evil shall perish.
สิบโรทอง สิบโลได้ละ เอ้ย ตัวที่สี่มาแล้วครับ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่คือซื้อ ตัวที่ห้าคือได้ โอเค สวยสวย สวยพี่สวย ขอสองเลยได้ปะขอสองได้ปะหนึ่งสองสามไป เอ้ย ไม่มานะครับ หนึ่งสองต่อ ต่อครับ ต่อเนื่อง สิบอ่ะสิบ ยี่สิบ นะครับ อ่ะสามสิบ สี่สิบ ไปครับทุกคน ตัวที่หก
Judgment has come.
ตัวที่หกก็การัน ตีไปนะครับ
Evil shall perish.
ตอนนี้ได้หกตัวละ ฟึบ เรียบร้อย สองไหมหนึ่งสองอึ๊บ ไม่มาว่ะ ขอสิบตัวทองต่อหนึ่งสองไปครับ สิบตัวทองไม่มา เพชรหกหกไปครับ ยี่สิบทองไม่มานะครับ อ่าตัวที่เจ็ดการันตีละ การันตีสามแล้วนะ ผมเริ่มเหงื่อแตก
Judgment has come.
ผมเริ่มเหงื่อแตกละ
Evil shall perish.
มา ขอสองตัวแล้วกันนะ ขอสองตัวแล้วกันนะพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งสองสาม ไป โอ้โหเกมเชี่ยความเกลือนี้ ไหนด่วน เป็นสุพีมพัดยัง เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะว่า การที่เป็นยังไม่ M กับ M บวกมันต่างกันมากไหมนะครับ เพราะว่าจุดต่างของอัตเลียเนี่ยอยู่ที่ M อยู่ที่การปลดอาวุธ เลย
Divine punish.
นะครับ แล้วก็อาวุธขั้น สิบ ห้า
Divine light shall cleanse the world.
นะครับ เพราะว่าถ้าอาวุธ สิบห้า เนี่ยอัตเลียแม่งโหดจัดนะครับ เป็นบัตเตอร์ไฟเลย นะ
Divine light shall cleanse the world.
แต่น่าดูก่อนว่าถึง M ยัง เดี๋ยวผมจะเทียบ L บวกเนี่ย L บวกกับ M
Divine light shall cleanse the world.
นะครับ อันนี้ L บวก เดี๋ยวเทียบให้ดูนะ เดี๋ยวเทียบให้ดู อันนี้เป็น M ละ เฮ้ย ต้องเป็น M บวกใช่ปะผมจำไม่ได้ละอาวุธปลดตรงไหนวะ <laughs> รู้หมด อ๋อ เป็น M บวก งั้นเป็นขึ้น M ได้ก่อน ขึ้น M ได้ก่อน
Divine light shall cleanse the world.
อันนั้นผมขึ้น M เลย ขึ้น M เลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกัน แล้วก็มามาดู charm ของอัตเลียกันหน่อยหนึ่งนะว่าอัตเลีย charm มันดียังไงนะ ซื้อก่อน ปึ๊บ ไม่ได้เลยกู เอ้ย มาครับ magic charm ของอัตเลียนะครับ พักครึ่งนิดนึงก็คือนี่ เฮ้ย ได้โล่ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตายยากมากขึ้น แต่เมื่อกี้ที่เห็นมันก็ตายไวเหมือนอยู่ดีนะ <laughs> อ่ะ โล่ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ อ่า ทุกๆ ห้า วินะครับ จะทำ damage แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gain Shield for ไฟว์ เอส อ๋อไม่ใช่ โล่จะอยู่ ห้า วินะครับ ทุกครั้งที่ATHALIA เนี่ยทำ damage ได้ถึง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ กูนี่อ่านไม่ออกเงี้ย <laughs> นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์นี้นะจะเกิดได้หมด สิบ ครั้งต่อการต่อสู้นะครับดังนั้นก็คือโล่มันเกิดเลย สิบ ครั้งเลย เมื่อไรก็ตามที่ATHALIA ตีครบ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ แล้วก็ATHALIA นะครับจะได้ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โล่เหมือนกัน เป็นเวลา สิบห้า วิในในการต่อสู้เริ่มขึ้น เริ่มขึ้นก็ได้โล่เลยนะ เฮ้ย แล้วก็ไม่ติด status ด้วย เอออันนี้น่าสนใจ มาส่วนมาดู charm กันนะครับ เขาใส่อะไรกัน เขาใส่ ultimate กับ skill power ซึ่งผมเห็นด้วยนะ เพราะว่าอะไรATHALIA เนี่ย ถ้าเกิดว่าปลด M บวกได้นะ skill ไอ skill พุ่งอะ skill damage มันอะก็คือ skill มันจะแรง แล้วมันจะปล่อยได้ถี่ ถ้าเกิดว่ามันช่วยฆ่าได้ดังนั้นเนี่ย อันนี้ผมเห็นด้วยนะ ต้องใส่เซตนี้นะ เออ ใส่เซตนี้จะดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้ว่าว่าวันนี้มันปลดดันโจรปะจำได้ละวันนี้ดันโจรปะเอ้าไม่โจรว่ะ จบเลย ไม่โจรว่ะ งั้นผมซื้อแม่งเลยนะครับ อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวครับ อย่าไปกลัว ผมจัดให้เลย เดี๋ยวมา test กันเลย
Divine punishment
นะ
descends.
ก็เดี๋ยวเราเอานี้นะ พอไหมเนี่ย พอ พออยู่แล้วนะครับ พออยู่แล้ว นี่ เออ อย่าไปกลัว เออ มาดิครับ มาดิครับ ไป แต่เราลองลุยพร้อมกันเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นATHALIA นะครับ ที่เป็น M บวก แล้วก็อัพ skill ให้สุด ไอ้ที่เป็น M เท่านั้นยังไม่ปลดอาวุธ เดี๋ยวมาดูกันว่าปลดยังไม่ปลดอาวุธเนี่ย เล่นได้ไหมก่อนนะ เล่นได้ไหมก่อนนะ นี่ ถ้าปลดอาวุธแล้วเนี่ย มันจะยิ่งแรงขึ้นเลย ถ้าบวกสิบห้านะครับ โหดจัดไหลเลย เดี๋ยวลองเล่นแบบไม่ปลดอาวุธดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าไหวไหม ผมจะไปตบตีกับพี่ พี่มาตินเหมือนเดิม จะเจอไหมอดีตประเด็น ประเด็นจะเจอพี่มาตินไหมอะเออ มันไม่ค่อย ไม่ค่อยเจออะไม่ได้ว่ะ งั้นเดี๋ยวผมไปตบตีแบบนี้กัน ตบตีแบบนี้ อ่ะ มา ตบตีแบบนี้จะได้ จะได้ test ได้ไง เพราะว่าถ้าเกิดเราไปสุ่มอย่างนั้นนะมันมีโอกาสที่จะไม่เจอคุณมาติน <laughs> ซึ่งทำให้เรา test ไม่ได้นะ อ่ะเนี่ย เดี๋ยวเล่นกับดันลิงเขานะ เดี๋ยวผมจะเอาดันลิงมาเล่นกับATHALIAดูเลย ดันลิงอาตาเลีย
Our
ทีมนี้เลย ทีมแสงเลย แต่จริงๆATHALIAนะครับ combo ที่ดีคือเผ่าเขียวนะ เผ่าเขียว
Judgment comes.
นะครับ เผ่าเขียวเลยนะ เผ่าเขียวเลย เออ ถ้าได้นะครับ แป๊บนึง แล้วกูวางตัวยังไงก่อนนะ จุดจุดจุดขอดูก่อนนะ
Brighten up the battlefield.
ผมจะเอาตาเลียมา แล้วก็เดี๋ยวเอา buff มาช่วย อ่า แล้วก็อันนี้ผมเอาแบบง่อยๆเลยนะ Blaze เนี่ย Blaze มันจะได้ไม่ตายง่ายนะครับ แล้วก็เอาดันลิงมาเล่นด้วยนะ เออ เอาดันลิงมาเล่นด้วย นี่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเอาสาย burst มาช่วยตาเลียก็คือเทซี่
We
กับบอน นี่เอาแบบนี้เลยนะ
No need to choose.
อ่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่ายังไม่ปลดสุดแล้วจะโหดแค่ไหนนะครับ ไป ปึ้งราคาลงราคาลงครับ สังเกตว่าอาตาเลียกูอยู่ไหนไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้ผม ATHALIA ผมยังอยู่นะ มันมีโล่นะครับ ATHALIA อยู่ข้างหลังครับ ยังไม่ตาย แต่ตอนนี้เดลเนลบินขึ้นฟ้าแล้ว และ ATHALIA ผมอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน อยู่ไหนวะ อ๋อ ATHALIA ผมกลายเป็นดาบไปแล้ว นะครับ อันนี้คือ ATHALIA กลายเป็นดาบไปแล้ว อ่ะ เอาใหม่ทีดิ ขออีกที ทีมนี้ไม่ work เท่าไหร่ ทีมนี้ไม่ work เท่าไหร่เลย เออ ทีมนี้ไม่ work เท่าไหร่เลยวะ ผมต้องเอา ATHALIA มาปล่อย ulti อะ หรือเราไม่ต้องเล่นดันลิงไหมล่ะ อ่ะ ลอง ลอง ลองแบบไม่เล่นดันลิงดูนะ อ่ะ ไป เอามาสร้างโล่แทน เนี่ย ATHALIA มันสับทีหาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ATHALIA ตัวไหนฝั่งมันไม่รู้สับทีหายเลย ตอนนี้ ATHALIA ผมตายไปแล้วนะครับ ขอดูหน่อย เดลเนลนะ เดลเนลมันแรง เดลเนลมันแรง เดี๋ยวขออีกที ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเล่นดันลิงแหละ เดลเนลแม่งแรงจัด แรงจัดเลย แรงจัดเลยครับ ขอเล่นก่อน เออ หรือผมเอาตัว นี้มาแทนวะ
Check out my latest invention.
เออ ตัวนี้มาแทนก็ได้ แล้วก็เอาดันลิงมาก็ได้วะ
With the sound of triumph,
เอางี้ ก็ได้
I shall return.
อ่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะ นะครับ เราไม่ควรเอา ไม่ควรเอาแฟดอยู่ข้างหน้า เพราะแฟดมันจะตายทันทีเลยนะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ลอง ไป ปึ้งระฆังลงแล้ว เห็นไหมครับ แฟดแต่ยังไม่ตายนะ แต่โดนปลาหอกมาแล้ว เรียบร้อย โดนปลาหอกกับโดนพายุ แรงมาก หอกกับพายุแรงมาก เรียบร้อยเลย สู้อะไรเขาไม่ได้เลยครับ ATHALIA มาถึงคือตายทันที คือ ATHALIA มันเป็นตัวบางไง เป็นสายแอดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจอทีมที่ damage เขาแรงอยู่แล้วเนี่ย เราตายนะ damage เขาแรงอยู่แล้วเราตายนะครับ เดี๋ยวผมหาทีมให้อีกอันหนึ่ง มา เรามาลองกันใหม่ ขอลองแบบทีม burst บ้างแล้วนะ ทีม burst ทีม burst ทีม burst
Let's brighten up the battlefield.
เอาทีม burst มา เล่นกับมันหน่อย
No need to cheer.
อืม เอาทีม burst มาเล่นกับเขาหน่อย แล้วก็ดันลิงก์หรอ
It's our turn to take the stage.
ดันลิงก์ไม่เล่นแล้วกัน แต่งี้คือไม่มีแท้งเลยนะ อ่ะลองเล่นทีม burst ดู เผื่อว่า ATHALIA ผมจะได้ช่วยช่วยตีแบบเฉิดฉายบ้าง อ่ะ ได้ละ ต้องเล่นทีม burst ครับ เนี่ย ทีม burst มาถึงจะดูดูดีอยู่ คือถ้าเราโดน burst ตายก่อนเราก็ไม่ได้ทำอะไรเช่นกันไง AFK Journey มันเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะใน พี วี พี อ่ะ ถ้าเกิดเราตายก่อนคือก็แพ้ ulti เขาออกก่อนอะไรเงี้ย เห็นไหมครับ แต่ ATHALIA ตายแล้วนะ อันนี้คือไม่เก่งเลย แต่ยังยังใช้ ulti ได้นะครับ เห็นไหม ถึงแม้ว่า ATHALIA ตายเป็นหอกนะครับ ulti ยังใช้ได้นะเมื่อกี้ เนี่ยหอกมันจะจิ้มครับ มันจะปั่น คือตายแล้วเนี่ย มันยังใช้ skill ได้ทุกอย่างนะครับ ATHALIA แต่ดูว่า damage ATHALIA จะเป็นเท่าไหร่ ใช้ได้เลย
Nothing to be afraid of.
ใช้ได้เลย แต่ damage ยังไม่แรงนะ ยังไม่แรงยังไม่แรงเห็นไหมอ่ะ แต่ก็ลูกพี่ลูกน้องกับทารีนผมว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเราลองไปดูกับอีกรอบหนึ่งมา ลองมาเปิดแบบ Supreme ไอ้เป็นเป็นไอ้นี่กันดูนะ M บวกกันดูแล้วว่าไหวไหมนะครับไป
Careful! The water's hot!
มามามาต่อเลยสิบโลทองไปเลยสิบโลทองไปเลยเพื่อนสิบโลทองไปเลยเพื่อนสิบโลทองไปเลยเพื่อนฮึบไม่มายี่สิบไปไม่มาครับสามสิบต้องมาละอีกชิบหายเอ้ยโคตรเกลือ เลย
Judgment has come.
ผมเอาเพชรมาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่อยากได้นะครับเพชรเยอะแล้วแต่จริงเพชรก็ใช้เยอะกว่านี้นะเออได้ตัวเดียวอีกโคตรเค็มเค็มแบบเค็มเค็มและไม่ดีนะครับเค็มและไม่ดีอ่ะมาเดี๋ยวปลดอาวุธให้ดูนะครับ
Evil shall perish. Divine
ปลดอาวุธให้ดูกันก่อนว่าปลดอาวุธแล้ว เป็นยังไง
Divine light shall cleanse the world.
นะครับปลดอาวุธแล้วเป็นยังไงเรามาลองดูกันเออมาดิมาปลดอาวุธละเดี๋ยวเราจะอัพกันถึงเท่าไหร่ดีเอ่อถึงสักสิบก่อนนะเอาถึงสิบก่อนว่าจะแรงขึ้นไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาถึงสิบห้านะครับสิบห้ามันจะต่างมากนะนะงั้นเอาสิบก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งอัพนะครับใครที่จะอัพเนี่ยแนะนำให้อัพไอ้นี่ก่อนนะ Favor นะครับเพราะว่าATHALIA เนี่ย
Thank you.
มันมีอีเวนต์อยู่นะครับว่าถ้า Favor มันถึงเท่าไหร่เนี่ยมันจะได้ได้หินทองมาในการอัพอาวุธดังนั้นอย่าอัพกันผิดนะครับอัพ Favor ก่อนนะครับจะได้เก็บหินทองไว้แต่จริงมันแปลงได้ถ้าผมจำไม่ผิดอะมันสามารถเอาหินมาแปลงแปลงเป็นหินธรรมดาได้ผมอัพสุดไปก่อนจะเอาหมวกด้วยปึ๊บโอเคเรียบร้อยได้ละเฮ้ยแล้วกูอัพเกินทำไมวะมาแล้วก็ไปดูที่อีเวนต์นะครับอีเวนต์ATHALIA
Thank you.
นี่นี่ได้ละยังไม่ถึงว่ะอีกสองวันยังไม่ถึงไม่เป็นไรมันแปลงได้ผมจำได้มันแปลงได้นะครับได้ที่หลังก็ไม่เป็นไรนะมันแปลงได้อยู่มาเดี๋ยวเราจะมาจัดกัน ดู
Divine punishment.
นะครับบวกสิบกันต่อเลยปึ๊บพอได้มามัน convert ได้อะเออเพราะว่าเราอัพไปแล้วมันสามารถ convert ได้นะครับโอเคสิบละมาเดี๋ยวเรามาลองดูว่าสิบแล้วเป็นอย่างไรนะครับกับพี่มาตินคนเดิมคนเดิมคนเดิมมาเลยพี่มาตินมาเลยเอาเลยเอาเลยนี่นะทีมเดิมนะครับเดี๋ยวดูว่า damage ATHALIA เราจะเยอะขึ้นไหมนะครับปึ๊บอยู่ไหนอะนี่แทงแล้วแทงอยู่ตรงนี้แทงอยู่ตรงกลางปั่นกำลังปั่นดันลิงก์อยู่เรียบร้อยแล้วก็ยังไม่ตายนะATHALIA ไม่ตายนะครับตอนนี้ตอนนี้กำลังเล็งเทซี่อยู่เทซี่กำลังปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ นี่พุ่งไปแทงครับพุ่งไปแทงจังหวะพุ่งไปแทง ATHALIA ไม่โดน damage นะครับ เห็นป่ะแล้วเมื่อกี้ก็หอกลง หอกลง ulti ATHALIA เรียบร้อย ATHALIA ผม สับไป
Nothing to be afraid of.
ดูดิ เออ damage แรงขึ้นเยอะนะครับต้องบอกว่า damage แรงขึ้นเยอะ แรงขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้แค่ปลดอาวุธบวกสิบเท่านั้นและถ้าบวกสิบห้านะผมบอกเลยว่าแรงกว่านี้เยอะเพราะว่าถ้ามันช่วยฆ่ามันไหลเลยนะครับ มันไหลเลย ยิ่งเล่นกับทีม burst นะ ยิ่งรุนแรงนะครับเดี๋ยวลองให้ดูมา มางั้นเรามาปลดสิบห้ากันต่อเลยนะ ปลดสิบห้ากันต่อเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เอ่อสิ่งที่เรียกว่ารักนะครับไม่ใช่ <laughs> ใช้กล่อง
Divine.
ผมก็จะใช้กล่องเรามีกล่องอยู่นี่ กล่องแจกเอามาหนึ่งอันปึ๊บโอเคแล้วก็เราก็จะใช้นี่ครับกิลนะครับกิลซื้อกิล ซื้อกิลกันต่อ ปึ๊บเอามาสอง สามเลย มันใช้กี่ตัววะ เราต้องอัพเป็น Supreme Plus นะครับ นี่เดี๋ยวเราแนว Supreme Plus เลยนะเดี๋ยวเรามาดูบวกสิบห้ากัน
Divine light shall cleanse the world.
ใช้อีกสี่ ใช้อีกสี่ เอาเอาแค่สิบห้าก่อนปะล่ะ เอาแค่สิบห้าก่อนก็ได้อะ เอาแค่สิบห้าก่อนเดี๋ยวเราดูว่าแรงแค่ไหน สิบห้านะครับ คือต้องบอกเลยว่าสิบห้าเนี่ยมันจะแรงเพราะว่าอะไรนี่ บวก execution ห้าสิบนะครับแล้วก็ถ้าช่วยฆ่าได้มันจะ reset skill skill ที่มันพุ่งอ่ะเออมันจะยิ่งเก่งนั่นเองนะครับ มามาดูกัน เมื่อกี้ damage ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองดูว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับ มา เอาเลย ปึ๊บ นี่พุ่งมาพุ่งมาอยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหาย หายเร็วจัด หายเร็วจัดแล้วก็พุ่งต่อเห็นปะเมื่อกี้เห็นแสงสีทองไหมครับ แสงสีทองของ ATHALIA นะ คือมัน reset skill ด้วยไง ATHALIA ผมอยู่นี่ใช่ปะนี่พุ่งมาแล้ว ulti ปึ้งโอ้โห คีแตกคีแตกสามล้านนะเมื่อกี้ เมื่อกี้คือคีแตกสามล้านนะครับ คีแตกสามล้านเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง ฟึบ ยังนะยังยัง ยังนะครับ โอเครอก่อนปึ๊บยังไม่ตายว่ะ ไอเทซี่รอบนี้มันถึก พุ่งอ่ะพุ่งต่อสังเกตว่าถ้าพุ่งไม่ได้แรงมากนะ <laughs> เชี่ยแพ้แพ้ได้ไงคือผมต้องบอกเลยว่าเอ้าทำไมแพ้วะ ATHALIA ผมทำ damage ไม่ได้เลยครับรอบนี้เอ้ยแปลกมาก แปลกมากแปลกมาก เอาใหม่ดิ ATHALIA กูทำ damage ไม่ได้เลย งงเลย เอาใหม่เอาใหม่ ดูดิ คือเทซี่เนี่ยแหละครับเป็นตัวแก้ทาง ATHALIA ที่ดีเลยและสังเกตนะมันตัวผมไปพุ่งพุ่งใส่ตัวข้างหน้าหมดเลยไม่ได้พุ่งใส่ตัวข้างหลังเลย อันนี้แตกละ
Nothing to be afraid of.
คืออยู่ที่เทซี่เลยครับ การพลิกเกมเนี่ย เห็นไหม เออ คือถ้าตะเลียมันพุ่งใส่เทซี่ไม่ได้เนี่ย มันก็จะทำ damage ไม่ได้เลย ถ้าเทซี่มันวิบวับวิบวับอะนะครับ เออ แต่ก็ damage เนี่ย damage มันก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวผมลองเอาไปเล่นกับคุณมาตินในนี้ดิ มีปะไม่มี อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นธรรมดาให้ดู ผมก็จะใช้ทีม ใช้ทีม burst นะ ใช้ทีม burst เหมือนเดิม ATHALIA นะครับ แนะนำให้เล่นกับทีม
Let's brighten up the battlefield.
burst นะ เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นกับฮารักไปเลย ให้มันรู้แล้วรู้กัน นี่
Judgment comes.
เอาเลย เล่นกับฮารักไปเลย เออ เล่นกับฮารักเลยแบบนี้เลย ไหนลอง เนี่ยตะเลียงอยู่ พุ่งยัง พุ่งแล้วครับ พุ่งแล้วเสียบไปถึงข้างหลัง damage ทะลุไปถึงข้างหลังนะครับ ตอนนี้ATHALIA ผมตายละ แต่มันยัง ulti ได้อยู่นะ สังเกตนะครับ ATHALIA ulti และยังใช้ skill ด้วยแต่ว่า damage มันจะลดลงเหลือแค่ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ฮารักผมยังอยู่ ปึ๊บ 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 เรียบร้อย ฮารักรับจบ
Where's my next meal?
อ่ะ ก็ถือว่า damage มันยังช่วยเหลือเพื่อนได้นะ ถึงแม้ว่าATHALIAมันจะตาย เดี๋ยวผมลองเอาไปเล่นกับมาตินดีมายัง อันนี้เป็นแค่ M บวกนะ ผม test แค่ M บวกให้อยู่นะครับตอนนี้ อ่ะ นี่แหละ นี่แหละ ลองเล่นกับคุณมาตินหน่อยมา ก็เดี๋ยวผมจะเอาทีม burst นะ ทีม burst ทีม burst ทีม burst นี่เลย เอานี้แทนแทนฟินิกไป
Judgment comes.
อืม ทีม burst นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไง อาการมันจะเป็นยังไง ไป พุ่งยัง ยังครับ พุ่งแล้วปุ๊บ เห็นไหมครับ เลือดลดไปครึ่งหลอด ตอนนี้โดนหลุมดำของไอ้พ่อมดโลกิ ulti แทง ตายละ หลุมดำตายละ ATHALIA กลายเป็นผีเรียบร้อย เทซี่ผมอยู่ไหน เทซี่ยังอยู่ คือถ้าเทซี่ยังอยู่มันสามารถพลิกเกมได้ และATHALIAฝั่งตัวยังอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ulti ต่อเลย ulti แรงมากนะครับ ATHALIA ทีเดียวหายนะ เทซี่อยู่ไหม คือถ้าเทซี่อยู่เนี่ย มันพลิกเกมได้อยู่แล้ว ปึ๊บ ใครโดน กูโดน อ่ะ เห็นไหมครับ สังเกตนะ ฮารักกูตีศูนย์เลย งั้นผมต้องเปลี่ยนละ ไม่เล่นฮารัก ต้องไม่เล่นฮารัก อันนี้แค่ M บวกนะ ทุกคน <laughs> คือถ้าเป็น S บวกอ่ะ มันจะช่วยในเรื่องของไอ้นี่ ช่วยในเรื่องของลดโล่ ลดเกราะ ก็ดีนะ เดี๋ยวลองเอาไหมล่ะ ลองเอา M บวก เอา S บวกมาเล่นดีกว่า มา เดี๋ยวเราเปิดต่อ เปิดต่อ S บวกใช้กี่ตัว สุพิมพัฒน์ใช้กี่ตัวครับ มาดูกัน
Divine.
ใช้สี่ น่าจะพอดีมั้ง แต้มเกลผมได้สี่ตัวป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค จัดเลย เอาให้สุดครับ เอาให้สุด ปึ๊บ
Divine light shall cleanse the world.
มา มาครับพร้อมแล้วก็เดี๋ยวผมบวกยี่สิบเลย เพราะว่าจัดสุดจัดเต็ม บวกยี่สิบบวกยี่สิบห้าเลยก็ได้นะเอาจริงแต่ว่าอย่าเพิ่งจะเก็บไว้ เก็บไว้บวกไอ้นี่ หมาป่านะครับแต่ว่าเรามีนี่เหลือนะเนี่ยผมบวกยี่สิบห้าแม่งเลยปะล่ะ บวกยี่สิบห้าเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาแค่ยี่สิบก่อนมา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 ไปไปลองไปลองไปลอง อันนี้แค่สุพิมพัฒน์นะครับยังไม่ขึ้นพลากรนะเดี๋ยวดูความโหดของอาตาเลียกันว่าจะถึงขนาดไหนสุพิมพัฒน์ก็คือได้ลดได้ skill จำกัดกำจัดเกาะมานะครับ มา เรามาเล่นกับมาตินต่อ ผมจะไม่ใช้ฮารักละเพราะว่าฮารักผมตาย ผมจะใช้เฟสโตหรอเฟสโตก็ได้
A fog will settle over all of us.
อ่ะมา เฟสโตก็ได้อ่ะลองดู ไปครับ ดูซิ อาตาเลียอย่าเพิ่งตายนะปึ๊บปึ๊บ อาตาเลียไม่ตายครับถ้าเลือดยังเขียวคือยังไม่ตายนะ แต่ตอนนี้โดนดูดโดนดูดเข้ามาเรียบร้อยอาตาเลียผมตายแล้วแน่เลย อย่างนี้อาตาเลียผมตายแล้วแน่เลย นะครับ เนี่ยตายเป็นหอกอยู่เห็นปะอยู่ข้างหลัง อันติเทซี่มาละ
Behold my majestic chariot.
combo อาตาเลียนะ เทซี่แล้วก็บอนนี่ครับ ปึ๊บโดนแทง ใครโดน
Let's savor this as though it's real.
โอเค เฮ้ยเออ รุนแรงครับรุนแรงผมบอกเลยว่ารุนแรงเพราะว่า damage มันทำเรื่อยๆถึงแม้มันจะตายมันยังสู้ได้อยู่เห็นไหมนี่นะครับอาตาเลียเขาเป็นพลากรสามนะ พลากรสามกรอบทองอาวุธห้าดาวผมยังเป็นแค่สุพิมพัฒน์เท่านั้น ก็เล่นได้นะแต่ก็คือขั้นต่ำเนี่ยต้องเป็น M บวกเลยนะครับแล้วก็สุพิมพัฒน์เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง อ่ะมารอบนี้ผมจะลอง skip ดูนะ อ่ะไม่ skip ก็ได้ ไปดู เลข speed อ่ะ คือหน้าที่บอนนี่คือแค่มาแปะพิษเลยแล้วก็ที่เหลือให้เพื่อนๆจัดการ ชิบหายเนี่ยถ้าเราแพ้ถ้าเราออก skill ช้ากว่าเทซี่ตายคือจบ นะครับ ก็อยู่ที่ดวงเช่นเคยนะทุกคนถ้าจะกดมาเล่นมันมันก็แรงแต่อยู่ที่ดวงนะครับสำหรับอาตาเลียเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเริ่มยาวนะขอบคุณมากนะครับถ้าใครอยู่ดูกันจนจบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะผม ไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าเดี๋ยวผมอาจจะลองกดจนถึงพลากรดูเลยว่ามันจะโหดไหมไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ